ช่วงตามทันไม่ตกเทรนวันนี้จะขอเตือนภัยคุณผู้ชมถึงกลลวงของมิจฉาชีพในปัจจุบันว่ามีกลลวงอย่างไรทำให้เราตกเป็นเหยื่อและสูญเสียเงินจำนวนมากมาย โดยที่ผ่านมานับตั้งแต่การเปิดศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันพบว่ามีประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษหรือทำภารกิจต่างๆหลายหมื่นรายความเสียหายรวมเกือบ ห้าพัน ล้านบาทโดยผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นจากการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส หรือการโทรศัพท์ไปหาเหยื่อโดยตรงแจ้งว่าได้รับสิ่งของฟรีหรือผ่านโฆษณาชวนเชื่อตามช่องทางสื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายต่างๆซึ่งงานในช่วงแรกจะเป็นงานง่ายๆไม่ซับซ้อนและเหยื่อได้รับเงินในจำนวนเล็กน้อยจริงจากนั้นจะชวนเข้าไลน์กลุ่มมีงานที่ยากขึ้นหรืออ้างว่าเหยื่อได้รับภารกิจพิเศษเมื่อทำงานหรือร่วมลงทุนดังกล่าวแล้วจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือผลตอบแทนมากกว่างานช่วงแรกแต่ต้องโอนเงินหรือเติมเงินเข้าระบบเพื่อเป็นการวางมัดจำหรือไว้เพื่อสำรองทำภารกิจเสียก่อนโดยจะได้รับเงินคืนทั้งหมดเมื่อทำงานหรือทำภารกิจเสร็จสิ้นโดยกลลวงเหล่านี้จะมีสมาชิกหน้าม้าในกลุ่มจำนวนหนึ่งคอยสร้างความน่าเชื่อถือโดยแจ้งว่าเมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นจะได้รับเงินจริงกระทั่งเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไปหลายครั้งนอกจากนี้แล้วในแต่ละภารกิจเหยื่อจะต้องโอนเงินที่มีจำนวนเงินมากขึ้นเป็นลำดับ ต้องทำภายในเวลาที่กำหนดเพื่อเร่งให้เหยื่อรีบตัดสินใจไม่ทันได้ระวังแต่เมื่อเหยื่อจะถอนเงินในระบบกลับแจ้งว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จสิ้นหรือทำผิดกติกาหลักฐานการโอนเงินเหยื่อบันทึกข้อความไม่ครบหรือไม่ถูกต้องต้องปลดล็อกโอนหรือเติมเงินมาเพิ่มอีกหลายเท่าตัวท้ายที่สุดกว่าเหยื่อจะรู้ตัวก็สูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากถือเป็นการกระทำที่ซ้ำเติมประชาชนเนื่องจากในบางรายเป็นเงินที่ต้องกู้ยืมผู้อื่นมาหรือเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของชีวิตสำหรับสิบงานเสริมและภารกิจยอดฮิตที่อาจเป็นกลลวงมิจฉาชีพซึ่งมักเจอเป็นประจำผ่านทางหน้าโฆษณาแพลตฟอร์มต่างๆหรือแชร์มาจากเพื่อนๆในแชทกลุ่มหรือทางคอมเมนต์แล้วน่าสนใจแต่ส่วนใหญ่จะโดนหลอกตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพคือ หนึ่ง พนักงานกดรับออเดอร์สินค้าแอบอ้างสัญลักษณ์ของแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ต่างๆเช่น Shopee Lazada Amazon เป็นต้น สอง กดไลค์กดถูกใจบัญชีผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook TikTok Instagram หรือกดแชร์กดโหวตภาพยนตร์เป็นต้น สาม รับชมคลิปวิดีโอเพื่อเพิ่มยอดวิวใน YouTube TikTok สี่ งานรีวิวหรืองานทดลองใช้สินค้าหรือบริการต่างๆเช่นรีวิวสถานที่พักโรงแรมร้านอาหาร ห้า งานรับจ้างนอนโรงแรมอ้างแค่นอนหลับก็มีรายได้ หก บรรจุหรือแพ็คสิ่งของต่างๆเช่นสบู่ยางมัดผมพวงกุญแจ เจ็ด งานฝีมือสามารถทำได้ที่บ้านเช่นร้อยลูกปัดทำริบบิ้นฉีกเชือกฟางพับนกกระดาษเป็นต้น แปด ลงทุนส่งเสริมการโปรโมทสื่อสังคมออนไลน์ในสังกัดตามเรทราคาต่างๆ เก้า ถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ต้องเห็นใบหน้าหลังจากส่งเสื้อผ้าให้ไม่จำกัดส่วนสูงน้ำหนัก สิบ ตัดต่อวิดีโอสั้นไม่ต้องมีประสบการณ์สอนให้ฟรี ทั้งนี้การหลอกลวงในรูปแบบดังกล่าวยังคงมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่องโดยมิจฉาชีพจะอาศัยความไม่รู้และความโลภของประชาชนเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงโดยเหยื่อมักเสียดายเงินที่เคยโอนไปก่อนหน้านี้อยากได้เงินทั้งหมดคืนจึงหลงเชื่อโอนเงินไปเพิ่มอีกหลายครั้งเป็นจำนวนมากซึ่งที่ผ่านมาก็ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์หลายครั้งเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมหรือธุรกรรมใดๆบนโลกออนไลน์ต้องรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพและมีสติอยู่เสมอ สำหรับแนวทางป้องกันมีดังนี้ หนึ่ง เมื่อพบคำเชิญชวนให้ทำงานออนไลน์ผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่าได้เข้าไปติดต่อสมัครทำงานเป็นอันขาดอาจมีการแอบอ้างสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพิ่มความน่าเชื่อถือ สอง หลีกเลี่ยงข้อเสนอที่ฟังดูดีหรือมีผลตอบแทนสูงทำง่ายมีขั้นตอนไม่ซับซ้อน สาม หากสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ให้ปรึกษาสายด่วนของตำรวจ Cyber ที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ หากสมัครทำงานไปแล้วพบว่ามีการให้วางเงินมัดจำหรือเงินลงทุนหรือสำรองเงินก่อนจะทำงานได้ให้ฉุกคิดทันทีว่ากำลังโดนมิจฉาชีพหลอกลวงอย่าโอนเงินไปเด็ดขาด ห้า ไม่โอนผ่านบัญชีของบุคคลธรรมดาและควรตรวจสอบเลขบัญชีหรือชื่อเจ้าของบัญชีก่อนโอนเงินทุกครั้ง หก ไม่หลงเชื่อเพียงเพราะว่ามีการส่งสิ่งของหรือให้เงินในจำนวนเล็กน้อยก่อน เจ็ด หากประสงค์ต้องการทำงานสามารถใช้บริการของกรมจัดหางานผ่านเว็บไซต์ Smart Job ได้